รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอ้อยอยู่กับเจ้า Mini Countryman นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลใครที่หานะคะ อยากได้คือเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยเนาะมินิใครที่อยากได้มินิแต่ว่ารู้สึกว่าตัวที่ 2 ประตูคือมันเล็กเกินไปนะ ไม่ตอบโจทย์ครอบครัวเราใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยเอา Countryman ค่ะ มานำเสนอเพื่อนๆกันเลยค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ ยังไงเดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกันก่อนเลยนะคะ มากันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวโคมไฟหน้าคือไฟหน้าใสมากๆ สวยๆ ใสๆเลยค่ะ ได้แบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ กันชนด้านหน้านะคะ จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ กระจังหน้าโครเมียมแบบ 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ Mini Cooper ป้ายทะเบียนเลขสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ป้ายนี้ให้ไปเลยนะคะ ให้ติดรถไปเลย ไม่ได้มีถอดหรือเปลี่ยนหรือสลับนะคะ สีตัวถังนะคะ สีน้ำตาลสีเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีรอยแผลสด ไม่มีรอยถลอกนะคะ สีด้านหน้าสีเต็มเลยนะ ด้านข้างซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อสีดำแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กค่ะ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยของ Mini Cooper เลยนะ ซีรีส์ยางค่ะ 225 45 R18 นะคะ ตัวดอกยางหนาๆ แน่น ๆ เลยค่ะ ยางปี 2021 นะคะ ถือว่าใหม่มากๆ ลูกค้าใหม่ได้ไปคือแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนเลย ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ ด้านในซุ้มล้อไม่มีการรั่วซึมนะคะ คันนี้ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงซุ้มล้อตัดกับโครเมียมนะคะ ดูสวยงามดูสปอร์ตมากๆค่ะ ชอบจังเลยฝาครอบกระจกที่เป็นลายอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการดีไซน์ของเจ้ามินิเลยนะ ก็มากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ กุญแจค่ะ เป็นแบบ smart key ค่ะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ มี 2 ดอกนะ มากันที่ด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเบจแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คือความน่ารักของเจ้ามินิคือตรงวงแหวนตรงนี้ค่ะ มันจะล้อมกันกับด้านหลังเลย ก็คือเป็นรูปวงรีเลยค่ะ เวลาที่เราปิดประตูนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ มากันที่ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ เห็นอาร์คชัดๆค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านบนหลังคาค่ะ เป็น two-tone นะคะ สีน้ำตาลตัดกับหลังคาดำนะคะ โดดเด่นมากๆเลยบอกเลยสวยงามมากๆ สีด้านข้างสีเต็มเช่นกันนะคะ ไม่เจอตำหนิสี ไม่เจอรอยแผลสดนะ มาต่อกันที่ด้านท้ายกันเลยนะคะ ตัว Countryman เนี่ยจะเป็นสไตล์รถ 5 ประตูนะคะ ก็ด้านหลังนะคะ นี่เลยสติกเกอร์ Cooper D นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ไฟท้ายนะคะ เต็มๆ ไม่มีแตกไม่มีบิดนะคะ กันชนหลังนะมากับเซ็นเซอร์เลยนะคะ แล้วก็ปลายท่อโครเมียมค่ะ วิธีการเปิดฝาท้ายของมินินะ ตอนแรกคือเคยเอามาใช้หรือรีวิวเฮ้ยเปิดยังไง เปิดง่ายมากๆแค่นี่เลยค่ะแล้วยกขึ้นเลยนะ ด้านหลังคือแค่ด้านหลังนะคะ สะอาดมากๆ ไม่มีตำหนิเลยนะสักหลาดไม่มีขาดเลยนะคะ ไม่มีขุยผ้าแผ่นบางสัมภาระท้ายทุกอย่างคืออยู่ครบ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะน็อตเดิมจากโรงงานเลย เวลาปิดก็คือแค่ดึงออกมาแล้วก็กดปิดได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารนะคะ ก็คือรองรับน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคันนี้แผงข้างค่ะสะอาดสะอาดเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดด้านหลังมีลำโพงให้ด้วยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มากันที่ประตูบานสุดท้ายกันเลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับ ซื้อรถกับเราทุกคันนะคะ เรารับประกันโครงสร้างค่ะ รับประกันเรื่องการชนหนักจมน้ำนะคะ ตัดต่อตัวถังตะแคงพลิกคว่ำอันนี้เราการันตีว่าไม่มีแน่นอนนะคะ เพราะทุกคันจะผ่านการตรวจสอบจากทีมงานของเราก่อนนะคะ ซึ่งลูกค้าที่ได้ไปเนี่ยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนสามารถดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกคลิปเราให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมแต่ถ้าอยากได้คลิปวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักไลน์กันกลับเข้ามาได้เลยค่ะ โอเค เราดูกันแล้วรอบๆคันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะ เครื่องยนต์นะคะของเจ้า Mini Countryman คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,000 ซีซีนะ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยค่ะ เราสปาทำความสะอาดให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ คือสะอาดเหมือนใหม่เลยนะ ฝุ่นแทบจะไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะน็อตไม่ขยับนะคะ ซุ้มล้อน็อตเดิมนะ หมายเลขตัวถังชัดเจนนะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมดเลยคันนี้การันตีว่ารถเดิม 100% ค่ะ ไม่มีน็อตตรงไหนขยับสักชิ้นเลยนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปก็คือรับประกันว่ารถไม่โดนแน่นอนนะคะ คันนี้การันตีให้เลยนะ โอเค เราดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะ มาดูต่อภายในตัวรถของเจ้า Mini Countryman คันนี้กันนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คือข้างในเนี่ยดีไซน์เป็นสีดำหมดเลย มีแค่แผงข้างตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีเบจเนาะ ตัวสภาพเบาะเนี่ยจะเป็น feel เหมือนแบบว่าโอบกระชับนะคะ มีปีกสองข้างขึ้นมา feel ประมาณนั้นเลย แต่ว่าฟองน้ำเนี่ยหนาๆเลย ไม่ได้มีการใช้งานมาที่หนักและทรุดโทรมนะคะ เพราะว่าตัวปีกเบาะตรงนี้จะเป็นตัวที่รับแรงเวลาขึ้นลงตลอดเวลานะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีมากๆนะคะ คือมินิอ่ะมันจะเป็น feel แบบว่าไม่ได้มีเบาะไฟฟ้าด้วยนะ อันเนี้ยก็คือจะเป็นเบาะปรับแบบปรับ manual ธรรมดานะคะ คอนโซลเนี่ยคือชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนโฉมไหนนะคะ คือชอบตรงจอตรงกลางตรงนี้มากๆ ก็จะมีแสดงผลนะคะ เรือนไมล์เนาะก็อัตราความเร็วเนาะที่เราใช้งานอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอบรถนะ แล้วก็สัญลักษณ์น้ำมันนะคะ ทุกอย่างวิทยุ จะโชว์จากหน้าจอแสดงผลตรงนี้ทั้งหมดแล้วที่หน้าจอเนี้ยมันก็จะมีแสงไฟนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ก็จะเป็นลูกเล่นที่แบบ feel น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นรถที่ผู้หญิงน่าจะชอบนะคะคอนโซลเนี่ยไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ ใหม่มากแม้กระทั่งตัวหน้าจอตัววิทยุทุกอย่างนะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะคะ แล้วก็ล่างสุดเลยจะเป็น central lock ค่ะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนโหมดเนาะคือการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้ดูยุ่งยากซับซ้อนก็คือปลดตามเนี้ยสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มันก็จะเป็นปุ่มเหมือนการเลื่อนปรับตัวหน้าจอตรงนี้เหมือนกันค่ะ เป็นแบบจอยสติ๊กนะ เฮ้ยเบรกมือเท่จังเลยเบรกมือนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ USB แล้วก็ที่เสียบ AUX นะคะ พนักเท้าแขนสามารถยกขึ้นได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานและ มาต่อกันที่พวงมาลัยกันเลยนะ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ จับถนัดมือคือ feel มันสปอร์ตสปอร์ตอะค่ะ ดูแบบว่าแข็งแรงแข็งแรงอะไรประมาณนั้นนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้เลยนะ แล้วก็มีระบบ voice control ด้วยนะคะ รับสายวางสายบลูทูธจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบ cruise control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ สามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยนะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ จะเป็นเกียร์ paddle shift ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์เอง อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ แล้วก็หลังสุดเลย ฝั่งซ้ายจะเป็นระบบไฟค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบปัดน้ำฝนนะคะ ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะก็คือ หยิบกุญแจขึ้นมานะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เหยียบเบรกกดสตาร์ท เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เสียงตืดดื้อตืดดื้อโอเค เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 87,527 กิโลเมตรค่ะ ไมล์ 80,000 กว่าโลนะคะ เฉลี่ยนะคะ ปีละประมาณหมื่นกว่าโลนะคะ ก็ถือว่าใช้งานน้อยกว่าเกณฑ์นะ ประวัติการเช็คระยะครบทุกระยะนะคะ มาต่อกันที่ระบบความปลอดภัยกันเลยดีกว่าแอบรีวิวก็แอบเห็นนะคะ ที่เสาด้านหน้าพวงมาลัยที่เบาะระบบความปลอดภัยถือว่าค่อนข้างครอบคลุมมากๆ จะบอกว่าเจ้ามินิเนี่ยเอกลักษณ์ของการขับขี่คือจะบอกไม่ได้เป็นสไตล์รถที่ขับแล้วแบบนุ่มนวลหรืออะไรเลยนะคะ ก็จะมีความสปอร์ต คือซึ่งคนที่ใช้งานมินิจะเข้าใจนะคะ มากันที่ขวาสุดเลยจะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเลยนะ มีกดปุ่มปลดล็อกกระจกด้วยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังล่ะ สภาพเบาะด้านหลังก็ใหม่มากๆเช่นกันค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะ เป็นหนังสีดำเช่นกันนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้ภายใน firm มากฝ้าหลังคาไม่มีย้อยนะคะ โอเค เราดูกันรอบคันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวเจ้า Mini Countryman คันนี้แบบรอบๆคันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะ วันนี้ค่ะอยู่กับเจ้า Mini Countryman เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ปี 2016 สีน้ำตาล เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ราคานะคะบอกเลยว่าว้าวๆสบายกระเป๋ามากๆนะคะ คุ้มค่ามากๆที่จะซื้อรถมือ 2 ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันค่ะ วันนี้เปิดราคาขายเพื่อนๆเพียงแค่ 29,000 บาทค่ะ ราคาพิเศษมาก ๆ แล้วโปรโมชั่นยังไม่ดียังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรายังมีค่ะ ดอกเบี้ยค่ะ 0%นะคะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ตลอดอายุสัญญานะคะ หรือค่ะ บางคนอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันค่ะสำหรับบางคนค่ะที่อยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยนะคะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube นะคะ ได้หมดเลย เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ การซื้อขายรถนะคะ ซื้อขายแบบการันตีคุณภาพนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้เลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถกันให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.